เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราว ธุรกิจกับจิตใจไปด้วยกัน ของคุณวูยูฮงนูนมาจาก มาเลเซีย
ครับ
ซึ่งเป็นนักธุรกิจ แต่ว่าไม่ทำธุรกิจอย่างเดียว ควบคู่กับจิตใจไปด้วยชีวิตจึงสมบูรณ์ 200% ก่อนจะไปถึงนั้นดูหน้าตาหล่อๆของคุณวูยูฮงก่อนแล้วให้สันนิษฐานว่าคนไหน วูยูฮง คนนี้ คนนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ฮะ คนนี้เหรอ
ก็นี้ครับใช่
ถูกต้องอย่าเก่งมากเลยนี่
ครับ
เพราะชายถูกเนี่ยจึงยกมือไหว้อย่างนี้
ครับ อ๋อ
ขอบคุณครับนะ
สาธุ
คุณวูยูฮงบอกสวัสดีครับเห็นไหมจ๊ะ
สาธุ ครับ ครับ
นี่สบายดี
ครับ
นี่
สบายดี
สบายดี
ขอบใจ
<laughs> สวัสดีกันไปเรียบร้อยแล้วนี่จ๊ะคุณวูยูฮง
ครับ ครับ
เราจะเห็นว่าธุรกิจกับจิตใจเนี่ย ต้องไปด้วยกัน ชีวิตจึงจะมีความสุข เราทำธุรกิจอย่างเดียวแล้วเราเครียดเครียดเครียดแต่ได้เม็ดเงินมากับความเครียดเนี่ย แล้วก็ ต้องไปเป็นมิสหรือมิสเตอร์คลินิกมันไม่คุ้ม หรือกลับมาบ้านก็หน้าตา ยุยี่แก่ลงไปกว่าเดิมไม่ถูกหลักวิชาการดำเนินชีวิตในโลกนี้ การไปทำงานนั้นน่ะ มันต้องมีความสุขกับงาน ทำน้อยได้เยอะทำเยอะได้มากอย่างนี้ถึงจะถูกหลักวิชา กลับมาบ้านแล้วก็ต้องเบิกบานสดชื่นไม่ใช่หน้ายุยี่ย่น เหี่ยวเฉาอะไรอย่างนั้นใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
นี่ตั้งยังวูยูหงเนี่ย แต่ก่อนจะไปถึงนั้นเดี๋ยวเรามาฟังสูตรสำเร็จของการ ปฏิบัติธรรมซึ่ง ต้องจำนะจ๊ะตรงนี้สำคัญทีเดียวแหละ ครูไม่อยากจะย้ำๆเรื่อยๆแต่วันนี้ก็จะผ่าน ลูกสุปราณีชนะโลด
ครับ
ง่ายๆสบายๆไม่ได้บอกเลยว่ายากยากลำบากลำบาก
ครับ
อย่าลืมนะจ๊ะทำให้มันถูกหลักวิชา ผมชื่อวูยูฮง เป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา จากมาเลเซียครับ ผมประทับใจหลวงพ่อที่ได้ให้ทางสว่างแก่ชีวิตผม ให้ผมได้มีธรรมะ แล้วก็ได้ธรรมะมาใช้กับธุรกิจและการงาน จนประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์มากๆครับ ผม อายุ 48 ปีแล้วครับ เป็นเชื้อสายจีนมาเลเซีย ตัวผมทำงานเกี่ยวกับตัวเลขล้วนๆไม่ว่าจะเป็นบัญชีติดต่อธนาคาร ตลอดจนดูแลงานทั้งหมดให้กับบริษัท ผมเป็นคนสนใจธรรมะมาก แล้วก็เข้ามาศึกษาธรรมะ ที่วัดศรีลังกา Buddhist Temple มากกว่า10 ปี ซึ่งที่วัดก็จะสอนเรื่องการสวดมนต์สอนร้องเพลงธรรมะเป็นหลัก แต่ไม่มีการสอนเรื่องการนั่งสมาธิ ทำให้ผมไม่ได้ศึกษาและไม่ทราบวิธีการฝึกสมาธิเลย แวะตรงนี้นิดหนึ่งเราจะสังเกตได้ว่า เพื่อนมนุษย์โดยเฉพาะชาวพุทธ ต้องการเรียนรู้ความรู้ภายใน ที่มันเป็นความจริงของชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งสิ่งนี้จะเรียนได้โดยการผ่านการทำสมาธิเขาต้องการตรงนี้ แต่ว่าพอไปวัด แล้วไม่ได้สิ่งเหล่านี้เขาก็ มีความรู้สึกผิดหวังลึกๆนะ
ครับ
เพราะถ้าจะให้เขาสมหวังลึกๆก็ต้อง สอนสมาธิเพราะสมาธิเป็นของสากลที่ทุกคนทำได้ และเป็นหน้าที่ของพุทธบุตรจะต้องทำและสอนด้วย ต่อมาผมได้มีโอกาสรู้จักเพื่อนคนไทย เขาได้พาผมมาศึกษาธรรมะปฏิบัติที่วัดไทยแห่งหนึ่ง จึงเป็นเหตุให้ ผม เริ่มสนใจการปฏิบัติธรรม นับจากนั้น และก็เริ่มค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ว่ามีพระที่ไหนสอนเรื่องการนั่งสมาธิบ้าง จนกระทั่งได้มาพบข้อมูลของหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ เกี่ยวกับวิชาธรรมกาย แต่ก็มีรายละเอียดไม่มากนัก ความรู้สึกตอนนั้น ผมอยากศึกษาเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม มากๆ แต่ไม่ทราบว่าจะไปหาจากที่ไหน ไปติดต่อใครครับ จนกระทั่งในเดือนธันวาคมปี 2546 ผมมีโอกาสมาเมืองไทย กับเพื่อนอีกครั้ง เขาแนะนำให้ผมรู้จักกัลยาณมิตรอภิรดีตันติวิทย์ พวกเราพากันไปหากัลยาณมิตรท่านนี้ที่บ้าน ที่จังหวัดภูเก็ต บ้านของเธอมีโต๊ะหมู่บูชา ผมได้เข้าไปกราบ3 ครั้ง เพราะเป็นอุปนิสัยของผม ว่าผมไปที่ไหน บ้านใคร ผมจะเข้าไปทำความเคารพพระประจำบ้านก่อนสาธุ พอกราบเสร็จ จะเงยหน้ามองโต๊ะหมู่บูชาอย่างตั้งใจ ปรากฏว่าโต๊ะหมู่บูชามีภาพหลวงปู่รูปหล่อหลวงปู่ด้วย
ครับ
ผมรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ดีใจเป็นอย่างมาก เพราะผมรู้สึกว่า ผมต้องได้ข้อมูลเกี่ยวกับหลวงปู่มากกว่าทางอินเทอร์เน็ตที่ผมค้นมาก่อนหน้านี้ แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ คือ กัลยาณมิตรอภิรดี ได้มอบหนังสือภาษาอังกฤษ ซึ่งหน้าปกเป็นรูปหลวงปู่สด พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรให้ผม นี่ยังดีนะ
ครับ
ไม่พรุ่งนี้มะรืนนี้หรือเมื่อเรื่องนี้เนี่ย จะมี สาวอิสลาม ปฏิบัติธรรมะ
ครับ
ไม่รู้จักหลวงปู่มาก่อนเลย
เออ
ไปนั่งสมาธิ
ครับ
ก็ทำใจเฉยๆสวดมนต์ระลึกนึกถึงพระอัลเลาะห์ด้วยความเลื่อมใส ซึ่งเป็นไปตามกิจวัตรปกติของเธอ อยู่ๆองค์พระพรวดขึ้นมา
ครับ
อุ๊ยตกใจ ไม่เอาไม่เอาปฏิเสธ
ครับ
ไม่เอาไม่เอา ท่านนึกก็เรียกเลยมากันใหญ่ มาเป็นชุดเลย แล้วก็ ไม่รู้จะทำไงโอ้ตายแล้วปฏิเสธก็ไม่ไปสักที
ครับ
ลืมตาขึ้นก็ยังอยู่อีกโอ้มาใหญ่ลืมตาก็มากันเยอะ หลับตาไปใหม่ เห็นหลวงปู่ขึ้นมาแต่ไม่รู้จัก ไม่เคยเห็น ถามท่านว่า ใครก็ไม่รู้นะก็คิดคำนึงไปนิดเดียวก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะ ไม่รู้จักจะปฏิเสธ เสียงออกมาจากปากหลวงปู่ที่ไม่ขยับ
ครับ
บอกว่า หลวงพ่อสด
อา
ท่านบอกเสร็จเลย
เออ
แม่ไม่รู้จักก็รู้ได้
เออ
เห็นไหมจ๊ะ
ครับ
ออกมาจากปากที่ปิดสนิท
ครับ
แต่เป็นรูปหลวงปู่ แล้วก็ยังไม่รู้อีกจนกระทั่งมาเห็นรูปภาพโอ้องค์เดียวกันเลย
ครับ
มายังไงเนี่ยติดตามพระมา
ครับ
คือพระมาก่อนแล้วก็ท่านตามมา
ครับ
แล้วก็บอก หลวงพ่อสด นี่ รายนี้เห็นหน้าปกเป็นรูปหลวงปู่สดพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ทำให้ผมรีบกลับมาอ่านอย่างตั้งใจ แต่อ่านได้ไม่มากเพราะสายตาไม่ดีเจ็บตา จึงได้อธิษฐานกับหลวงปู่ โดยดูรูปท่านจากหน้าปกหนังสือเล่มนี้
ครับ
พนมมือกราบท่าน3 ครั้งอ้างงี้ถูกหลักวิชา
ครับ
และบอกกับท่านว่าถ้าผมมีบุญพอที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้ได้ และก็สามารถศึกษาปฏิบัติและศึกษาวิชาธรรมกายได้ ก็ขอให้สายตาของผมเนี่ยดีขึ้น
ครับ
พอที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้ได้ หลังจากนั้นภายในระยะเวลา 2-3 วัน ผมอ่านหนังสือจนจบเล่ม
โอ้
ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลก ผมรู้สึกว่าสายตาผมเริ่มดีขึ้นเป็นลำดับลำดับ จนสามารถอ่านหนังสือและเอกสารอื่นๆได้ครั้งละนานๆจนเป็นปกติได้
โอ้สาธุ
จากการอ่านหนังสือนี่เองทำให้ผมรู้สึกสนใจการปฏิบัติมาก แล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติ เขาอยู่ไกลเหมือนใกล้นะ
ครับ
แสวงหา แต่บางคนอยู่ใกล้เหมือนไกลเนี่ย โดยทุกครั้งก่อนปฏิบัติ ผมจะอธิษฐาน ขอบารมีหลวงปู่คุณยายหลวงพ่อ องค์หนึ่ง
ครับ
ช่วยสอนผมด้วยเถิด
ครับ
และก่อนนั่งจะปล่อยวางงานทุกอย่าง ปล่อยวางเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งรอบตัวทั้งหมด อันนี้ต้องจำกันเลยนะจ๊ะเนี่ยน่าศึกษาทีเดียว
ครับ
จะทำร่างกายทุกส่วนให้สบาย หลับตาเบาๆนั่งหลังตรงแบบสบายสบาย สบายทั้งในกายและนอกกาย แล้วก็หลับตามองเข้าไปยังที่ตั้งฐานของใจ ไล่ตามฐานทั้ง7ฐาน และก็หยุดใจเบาๆณฐานที่7กลางท้องสบายๆโดยไม่ได้ใช้ตาเพ่งมองเลย ผมใช้ความรู้สึกเห็น และก็ภาวนาสัมมาอรหัง ผมปฏิบัติอย่างเนี้ย ต่อเนื่องประมาณ2 อาทิตย์ ทำให้ผมเห็นองค์พระองค์ใหญ่ใสเป็นแก้วผุดขึ้นกลางท้องขึ้นมาเอง
อ๋อ
องค์พระก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ขยายใหญ่มากสว่างมากๆผมนั้นตื่นเต้นตกใจดีใจจนบอกไม่ถูก อารมณ์ทุกอย่างมารวมปนกันในเวลานั้น
ครับ
เลยรีบโทรไปเล่าให้เพื่อนๆผมฟังว่าการปฏิบัติธรรมทำให้ผมเนี่ยพบพระในท้องแล้วก็มีความสุขมาก หลังจากนั้นผมยังได้ปฏิบัติทุกวันไม่เคยขาดเลย อีก1 สัปดาห์ต่อมา ประสบการณ์ภายในของผมก็พิเศษเพิ่มขึ้นไปอีกคือ องค์พระที่กลางท้องผม ผุดขึ้นมาอย่างมากมายไม่ขาดสาย เยอะมาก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 เลยครับ องค์พระใสสว่างมาก ครั้งนี้ผมทั้งดีใจตกใจตื่นเต้น มีความสุขที่สุดจนหัวใจเต้นแรงไปตามองค์พระที่ผุดขึ้นมา
โอ้โห
ท่านองค์ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น วันนั้นผมปีติจนนอนไม่หลับเลยครับหลวงพ่อ ก็ต้อง อนุญาตให้ตัวเองนอนไม่หลับบ้างละ
ครับ
มันก็ น่าปิตินะ ช่วงแรกที่เห็นองค์พระกัลยาณมิตรได้แนะนำให้ผม เรียนถามพระอาจารย์นิโคลัส เกี่ยวกับประสบการณ์การปฏิบัติธรรมท่านก็แนะนำว่า ให้ดูที่กลางองค์พระไปอย่างเฉยๆนิ่งๆพอทำอย่างนี้ ผมก็เลยเห็นองค์พระทุกวันเลยครับ
เออ
โดยนึกถึงกลางท้อง ก็จะมองเห็นองค์พระอย่างง่ายๆท่านผุดขึ้นมาเร็วมากเลยครับ แค่ผมหยุดนิ่งๆเฉยๆผมได้ทำการบ้านที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสอน จึงทำให้ในเวลาทำงานผมเห็นองค์พระไปด้วยครับ ผมรู้สึกว่าสมาธิและองค์พระ ช่วยผมในการทำงานได้เยอะมากครับ ตามที่หลวงพ่อสอนไว้ว่า ธุรกิจกับจิตใจต้องไปด้วยกันได้ ผมก็นำมาใช้ครับ ก่อนออกจากบ้านไปทำงานทุกๆเช้าผมจะสวดมนต์นั่งสมาธิ แผ่เมตตา และขณะขับรถจะนึกองค์พระไปด้วย ตอนพักกลางวันเมื่อมีเวลาเหลือ ผมก็จะอยู่ในห้องของผมเงียบๆคนเดียว เพื่อนั่งสมาธิหลับตาสบายๆจนเห็นองค์พระใส บ่อยครั้งงานของผมยุ่งมาก มีปัญหา เรื่องงานเรื่องคน ประกอบกับงานของผมน่ะ ต้องใช้สมองคิดตลอดเวลา จึงเป็นเหตุให้ผมรู้สึกว่ายิ่งต้อง เอาใจจรดอยู่กับองค์พระให้ได้ตลอด และเมื่อผมทำอย่างนี้ผมกลับพบว่า ผมสามารถหาทางออกให้กับปัญหาในการทำงานได้หมด
ครับ
เพราะว่ารู้ถึงเหตุของปัญหา และแก้ปัญหาได้ในที่สุด บางครั้งก่อนเข้าประชุม ผมจะนึกถึงองค์พระทุกครั้ง ขอบารมีพระธรรมกายหลวงปู่คุณยายหลวงพ่อช่วยผม แล้วสมองผมก็จะ alert สามารถมีระบบการคิดการพูดที่ดีมาก คือ พูดจาชัดเจนคล่องแคล่วมั่นใจ คิดงานออกง่าย ตัดสินใจงานได้เร็วขึ้น แก้ปัญหาก็ได้ถูกต้อง หน้าที่การงานก็ดีขึ้น สิ่งนี้เองคือเหตุและผลจากการทำสมาธิ และการเห็นองค์พระ ทำให้ผมเชื่อมั่นอย่างปฏิเสธไม่ได้เลย ต่อมาผมได้มีโอกาสมาวัดพระธรรมกายครั้งแรก ในงานบุญใหญ่ คือวันมาฆบูชาในปี 2547 นี้ ผมประทับใจหลายๆเรื่อง ผมเห็นผู้คนเคารพรักศรัทธาในพระคุณหลวงพ่อและมาวัดกันอย่างเนืองแน่น เห็นวัดเป็นระเบียบสะอาด เสียงสอนสมาธิของหลวงพ่อ อุ๊ย ไม่อยากอ่านเลย
อยากฟังครับ
เขาบอกว่าไพเราะมาก
ครับ
แม้ผมจะไม่ค่อยจะเข้าใจ เพราะว่าผมพูดภาษาไทยไม่ได้แล้วก็ฟังไม่ออก
ครับ
แต่ผมก็ตั้งใจฟัง ปล่อยใจไปตามเสียง
ครับ
<laughs> มันเขิน
ครับ
<laughs> นั้นไปเรื่อยๆ พร้อมกับเห็นองค์พระใสสว่างไปพร้อมๆกัน
เออ
ผมมีความสุขเหลือเกิน เปรียบเหมือนกับว่า ผมมีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเกินกว่าที่จะพรรณนาได้
อืม ครับ
คือมีความรู้สึกเต็มเปี่ยมอิ่ม อิ่มเลย fulfillment เต็มเปี่ยม ผมทำบุญกับหลวงพ่อทุกบุญ
ครับ
และผมก็ได้มาร่วมบุญงานบุญใหญ่ที่วัดในวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อ
เออ
หล่อองค์พระ300,000 องค์ 300,000 ปลื้มเลยครับ
สาธุ
แม้ว่าตอนแรกเกือบจะไม่ได้มาเพราะมีอุปสรรคมากเหลือเกิน ซึ่งตอนที่ผมทราบข่าวว่าจะมีการหล่อพระถึง 300,000 องค์ ผมน่ะรู้แต่ว่าการมาในครั้งนี้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับผม ผมต้องมาวัดให้ได้ แม้ว่างานจะยุ่งขนาดไหนก็ตาม แม้ผมนึกภาพไม่ออกว่าการสร้างพระในครั้งเดียวกัน 300,000 องค์น่ะ เป็นอย่างไร
ครับ
แต่ผมได้พยายามทุกอย่างที่จะไปให้ได้
ครับ
โดยจองตั๋วเครื่องบินล่วงหน้าไว้แล้ว แล้วก็ไปขอลางานกับเจ้านายใหญ่ แต่เขาบอกว่าไม่ให้ผมลา
เออ
ทำให้ตั๋วเครื่องบินที่จ่ายเงินไปแล้วถูกตัดสิทธิ์ แต่อย่างไรก็ตามแม้เสียเงินเท่าไหร่ผมก็ยอม ผมจะต้องไปให้ถึงวัดให้ได้
ครับ
ผมจึงอธิษฐานตลอดขอหลวงปู่คุณยายหลวงพ่อช่วยผมมาทำบุญในครั้งนี้ให้ได้
ครับ
ผมจึงตัดสินใจจองตั๋วเครื่องบินอีกครั้งเป็นเที่ยวสุดท้าย
ครับ
และผมก็ทำใจกล้า
เออ
กล้าเข้าไปหาเจ้านายอีกครั้ง
ครับ ครับ
โอ้อมิตภะแปลกมาก
ครับ
เจ้านายบอกโอเค แปลว่า
ตกลง
ทำให้ผมดีใจมาก แล้วก็ได้มาวัดในครั้งนั้น มีสิ่งหนึ่งที่ผมปลื้มสุดๆคือผมถ่ายรูปในงาน
ครับ
4-5 ภาพมีรูปจากแก้วติดทุกภาพเลย
เออ
และหนึ่งในนั้นผมถ่ายภาพมหาธรรมกายเจดีย์ช่วงตอนเย็นๆ
ครับ
สิ่งที่ปรากฏในภาพคือตรงกลางของเจดีย์ จะหมุนวนตลอดเวลาเหมือนสั่นตลอด
อ๋อ
ซึ่งภาพที่ถ่ายก่อนและหลังภาพนี้ไม่เป็น
ครับ
ทั้งๆที่เป็นเวลาใกล้เคียงกัน เป็นเพราะเหตุใดครับหลวงพ่อครับ
เออ
ปัจจุบันผมก็ยังเก็บภาพอยู่ในกล้องครับ
ครับ
ก็เป็นเพราะเหตุว่าดีแล้วครับ
ครับ
ผมเข้าวัดอย่างต่อเนื่อง ผมเนี่ยเลิฟหลวงพ่อ เคารพหลวงพ่อ
ครับ
ผมศรัทธาในหลวงพ่อมาก
ครับ
หลวงพ่อมีบุญมากเหลือเกินอุ้ยเพิ่งนิดเดียวจ้า
ครับ
กำลังสั่งสม ทำในสิ่งที่ไม่ธรรมดาเกินกว่าที่คนธรรมดาธรรมดาจะสามารถทำได้ ทำได้แต่คนอื่นก็ทำได้แต่เขาก็ไม่ทำกันน่ะ หลวงพ่อมีเมตตาสูง มีความอดทนมีจิตใจสูงส่งเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว สามารถทำงานใหญ่ๆทำคนเดียวไม่ได้หรอกจ้า
ครับ
มันต้อง ทำด้วยกัน ถึงจะทำได้ เผยแผ่ธรรมะสู่ชาวโลกโดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย หลวงพ่อจะเป็นพระที่อยู่ในใจของผมตลอดไปครับ คืนนี้ครูไม่ใหญ่อเลิศอีกแล้ว
ครับ
ไม่หลับอีกแล้วคืนนี้ ขณะนี้ผมและเพื่อนๆที่เป็นแกนนำผู้นำบุญได้เปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมชื่อว่าธรรมกายา Meditation Center กัวลาลัมเปอร์ ผมเป็นรองประธานครับ
ครับ
เปิดช่วงเดือนกรกฎาคม 2547 ที่ผ่านมานี้เอง ที่นี่เข้าโรงเรียนพร้อมกันที่ศูนย์ Meditation กัวลาลัมเปอร์มีนักเรียนถึง50กว่าคนทุกวัน
สาธุ
เปิดทีวี2เครื่อง เพราะว่าต้องฟัง2ภาษา
เออ ครับ
มีภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มีทั้งชาวจีนและชาวไทยที่ไปทำงานในมาเลเซีย
อ๋อ
ทุกคนเข้าเรียนกันด้วยความอร่อยเบิกบานมากสุดๆ
ครับ
เมื่อได้ฟังธรรมะจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ทุกคนดีใจที่ได้ใกล้ชิดหลวงพ่อทุกวัน ทุกคนมีกำลังใจและรักการทำบุญมาก ที่วัดมีงานบุญอะไรลูกๆที่อยู่ทางไกลก็สามารถ รับทราบข่าวได้ทันต่อเหตุการณ์ผ่านทางจานดาวธรรมช่อง DMC ทำให้ลูกๆไม่ตกบุญกันเลยครับ ท้ายสุดนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและกุศลกรรมที่กับผมและกัลยาณมิตรทั้งหลายได้ทำมา ขอน้อมบุญ น้อมผลบุญนี้ถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ในผลบุญนี้เป็นพลวะปัจจัยหลวงพ่อปราศจากโรคภัยมีอายุยืนเป็นลมโพลมไทรของศิษย์ ทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญวูยูฮง นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยามาเลเซียจ้า
สาธุ
เอามาดูภาพอีกครั้งหนึ่ง นี่ วูยูฮงลูกพระราชรูปหล่อ โอ้โห นี่เห็นไหมจ๊ะ
ครับ
ง่ายๆสบายๆเนี่ย
ครับ
ธุรกิจกับจิตใจไปด้วยกัน จะเห็นได้ว่าสมาธิเป็นของสากลที่ทุกคนทำได้ถ้าให้โอกาสตัวเอง แล้วก็ ทำอย่างถูกหลักวิชาอย่างต่อเนื่อง ไม่ช้าก็จะสมความปรารถนานะจ๊ะ อาณาจักรของพระเจ้าอยู่ภายในตัวคุณจ้า
Many live their lives at a frantic pace, looking over rainbows for the special place, that special place called heaven. Yet many more have come to know that special place is not somewhere to go, not a place beyond the blue, but that the kingdom of heaven is within you. So may the time to steal your mind and meditate to know is it true that the kingdom of heaven is within you. Why search outside, running to and fro? The illusions far as countless souls of gold. Simply close your eyes, still your mind to see that the Christian truth is at the center of you and me. So may the time to steal your mind and meditate to know is it true that the kingdom of heaven is within you. มีผู้คนมากมายสับสนเฝ้าเพียรมองหา ดินแดนเหนือสายรุ้งนั้น ว่าสุดแสนพิเศษดินแดนแสนพิเศษและนั่นคือสวรรค์ แต่บัดนี้หลายคน เข้าใจแล้วว่า ดินแดนแสนพิเศษนั้น มิใช่ที่ต้องตามหากัน ไม่ได้สูงอยู่เหนือขอบฟ้า อาณาจักรแห่งองค์พระเจ้านั้นอยู่ภายในตัวคุณ หากมีเพียงเวลาสักนิดนิ่งสักหน่อยสมาธินำจะรู้ความจริงอาณาจักรแห่งองค์พระเจ้านั้นอยู่ภายในตัวคุณ มองภายนอกอยู่ใหญ่ ต้องวิ่งไปวนมา จบลงทางไม่จริง มันหลายคนได้ลงทางกันไป เพียงแค่คุณหลับตา นิ่งลงและมองภายในจะได้เห็นความจริงกระจ่างใส อยู่กลางกายของฉันและของคุณ หากมีเพียงเวลาสักนิดนิ่งสักหน่อยสมาธินำจะรู้ความจริงอาณาจักรแห่งองค์พระเจ้านั้นอยู่ภายในตัวคุณ
DMC ถ้าคุณเชื่อในหลักเหตุและผล คุณจะชอบช่องนี้ช่องเดียว DMC ช่องนี้ช่องเดียว DMC ช่องนี้ช่องเดียว DMC ช่องนี้ช่องเดียว
เพลงอาณาจักรพระเจ้าอยู่ในภายในตัวคุณเพราะไหม
เพราะครับ
แต่ครูไม่ใหญ่งงภาษาไทยเขาร้องไปได้ไงเนี่ย
เก่งมากเลยครับ เก่งมาก
เกรงจริงๆ
เก่งมากเลยครับ
แปลกดี เก่งจริงๆเลย
ครับ